กรณีหน้าเสาเนี่ยสามสิบพอดีเป๊ะเนี่ย การเตรียมการเตรียมหินจะใช้เนี่ยมันก็ต้องต้องเวลาที่เราจะเอามาต่อกันเนี่ย ถ้าหน้าสามสิบพอดีอย่างเงี้ยครับกับเสาขนาดของเสาเนี่ย มิติมันจะไม่มีเลยมันจะปูแผ่นทับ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 กัน
อืม
ดังนั้นลูกค้าก็เลย ตัด อาจจะใช้ยี่สิบห้า
อ่า
ยี่สิบห้ามามาบวกกับอีกห้าประมาณนี้
ครับ
ครับมันจะได้เกิดรอยต่อเกิดมิติ ก็ปูสลับกันนะครับด้านนี้สั้นยาวแล้วก็สั้นยาว
อ๋อ
สั้นยาวครับมันจะเกิดเป็นถ้าถ้ามองอย่างนี้ก็คือจะเป็นเป็น นะครับประมาณนี้
อืมสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้หินโคราชพามาดูรีวิวหน้างานติดตั้งหินแบบของจริงเลยนะครับ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันซึ่งวันนี้อยู่กับพี่คมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้พามาดูงานหน้างานจังหวัด ราชบุรีนะครับ บ้านลูกค้าสั่งหินขนาด ห้าคูณสามสิบเซนครับสีดำหินกาบสีดำนะครับ
ไปครับ
ครับเชิญครับ
เป็นบ้านแบบ สองชั้นนะครับทุกท่านสองชั้น
สไตล์โมเดิร์นเนาะ
สไตล์โมเดิร์นโทนสีอะไรครับเนี่ยโทนส
โทนีสีเทาดำเทา
เทาดำแล้วก็สีขาว
ครับ ครับ
ผสมผสานให้เข้ากับยุคและสมัยนะครับเพิ่มความโดดเด่นให้เสา
ครับ ครับ
กับหินกาบดำ
ครับ ลูกค้าเลือกใช้หินกาบ ดำ ขนาดห้าคูณสามสิบเซนครับ ดูจาก ดูจากต้นเสาเนี่ยเสาต้นนี้ครับ
ที่เห็นเป็นลักษณะการสับหว่างชิ้นเล็กชิ้น
เป็นยาวครับ
ยาว
คือคือลักษณะการติดแบบนี้ครับถ้าเราเอาขนาดแผ่นห้าคูณสามสิบมาติดเนี่ยมันก็จะไม่ได้เกิดมิติมันก็คือเอาแผ่นมาเรียง ทับกันทับกันซ้อนกันมันจะไม่เกิดมิติรอยต่อนะครับมันจะไม่มี
อืม
ดังนั้นหน้าเสามันก็จะดูแบบทื่อๆขาดขาดมิติไป
อืม เป็นเทคนิค
ใช่เป็นเทคนิค
มีข้อแนะนำยังไงเพิ่มเติมไหมครับเกี่ยวกับการ เลือกใช้การติดตั้งแล้วก็เลือกของหินแบบไหนที่จะเข้ากับบ้านของเราอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ คือในบ้านโทนสีนี้นะครับลูกค้าก็สามารถใช้หินได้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 หลายหลายแบบนะครับจะเป็นหินอ่อนหินอ่อนสีขาวมาตัดก็ได้ หรือว่าจะเป็นหินทรายนะครับ สีออกโทนสีเหลืองลายครับได้ครับ
อืม อืมอืมอืม
ทีนี้การการปูเนี่ยมิติมันก็หรือว่าแล้วแต่ลูกค้าแต่ละท่านที่จะชอบนะครับบางท่านชอบ
ครับ
โทนนี้ลูกค้าชอบสีดำอันนี้เราก็จัดสีดำให้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือตอนที่ลูกค้าสั่งบางทีเราอาจจะไม่ได้ไม่ได้คุยกันเรื่องเรื่องความยาวหรือความกว้างของต้นของเสาครับลูกค้าก็สั่งเราก็
ครับ
คือให้ให้ลูกค้านะครับได้คุยกับช่างหน้างานเลยว่าจะใช้ขนาดไหนอะไรยังไงครับ
อืม อืม การติดตั้งนี่มีขั้นตอนการเตรียมยังไงบ้างครับเตรียมเตรียมเตรียมเสาเตรียมหินและปูน
คือ ครับ ครับ
แล้วก็น้ำมันนี่เรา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 มีข้อแนะนำหรือว่าควรใช้แบบไหนอะไรยังไงครับ
ครับ คือการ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 ดูการจะติดตั้งการจะสั่งหินเนี่ยนะครับเราต้องดูขนาดขนาดความกว้างของของหน้าเสาก่อนอันดับแรก สมมุติว่าหน้าเสาเนี่ย เราต้องรู้ก่อนครับว่าหน้าเสาเท่าไหร่แล้วแผ่นหินของเรากว้างยาวเท่าไหร่ เราจะสั่งกรณีหน้าเสาเนี่ยสามสิบพอดีเป๊ะเนี่ย การเตรียมการเตรียมหินจะใช้เนี่ยมันก็ต้องต้องคำนึงนิดนึงว่าเวลาที่เราจะเอามาต่อกันเนี่ย ถ้าหน้าสามสิบพอดีอย่างเงี้ยครับกับเสาขนาดของเสาเนี่ย มิติมันจะไม่มีเลยมันจะปูแผ่นทับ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 กัน
อืม
ดังนั้นลูกค้าก็เลย ตัด อาจจะใช้ยี่สิบห้า
อ่า
ยี่สิบห้ามามาบวกกับอีกห้าประมาณนี้
ครับ
ครับมันจะได้เกิดรอยต่อเกิดมิติ ก็ปูสลับกันนะครับด้านนี้สั้นยาวแล้วก็สั้นยาว
อ๋อ
สั้นยาวครับมันจะเกิดเป็นถ้าถ้ามองอย่างนี้ก็คือจะเป็นเป็น นะครับประมาณนี้
อืม
ครับขึ้นไป
ด้วยลักษณะของบ้านหลังนี้ก็โทน
โทนสีเทา
โทนโทนสี
เทาดำอยู่แล้วเนาะ
สีเทาแล้วก็ดำแล้วก็ขาว
ครับมันดู ดูดูแข็งแกร่งดูดู
อ่า
เข้มแข็งครับ
เข้มแข็งอบอุ่นแล้วก็มีพลังใช่ไหมครับ
ครับอบอุ่น ครับใช่มีพลัง แข็งแกร่งเหมือนหินนะครับ
สังเกตการการเข้ามุมบริเวณขอบนี่เขาเขาเข้าแบบไหนครับเนี่ย
นวด ตัวนี้เขาลูกค้าเข้าแบบ สาม สี่สิบห้าองศาครับแล้วก็ลูกค้านี่ใช้รู้สึกจะใช้ตัวนี้จะใช้ซิลิโคนในการ ปิด รอยระหว่าง
อืม
ระหว่างรอยรอยรอยต่อนะครับ
ซึ่งเป็นการเก็บรายละเอียดอีกรอบหนึ่ง
ครับเก็บรายละเอียดอีกรอบหนึ่งใช่
สวยงามนะครับสวยสวยงาม
ครับ ครับ
เอ่อสังเกตเห็นบางบางจุดก็ยังมีมีมีเหมือนรอยรอยปูนอยู่
ครับเป็นคราบเป็นคราบอยู่ครับ
เรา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 ทำยังไงครับ
คือคือแนะนำลูกค้าที่สั่งหินไปนะครับก่อนที่เราจะจะเคลือบ หรือลงน้ำยาเคลือบเงาต่างๆเนี่ย แนะนำให้ลูกค้าเนี่ยทำความสะอาดพื้นผิว ซึ่งซึ่งคำแนะนำตัวนี้มันจะอยู่ที่ข้างกล่องน้ำยาอยู่แล้วบอกว่าในขั้นตอนในการจะจะลงน้ำยาเนี่ยเราจะบอกไว้ว่า ต้องลูกค้าจะต้องเตรียมพื้นผิวให้มันสะอาดครับ ต้องเช็ดทำความสะอาดก่อนแล้วค่อยลงน้ำยาครับ
อืม
เพราะน้ำยามันจะเคลือบพวกเศษฝุ่นเศษอะไรต่างๆเข้าไปด้วย
เนี่ยดูดูมุมเนี้ยครับพี่คมครับดูดูดูมุมเนี้ยคือแสงแสงมากระทบ เงามากเลยนะครับเนี่ย
ครับใช่มันจะเงามากครับ คือ ถ้าเราอยากได้เงาเพิ่มขึ้นเนี่ย มันอยู่ที่จำนวนของการการเคลือบเคลือบครั้งที่หนึ่ง
อ๋อ
ความเงาก็จะอยู่ประมาณประมาณเนี้ย
ครับ
ถ้าเคลือบครั้งที่สองความเข้มมันจะมากขึ้นคือต้องทิ้งระยะให้มันมันแห้งครับประมาณนั้นแล้วก็เคลือบซ้ำ
อืม อืมครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชอบ
ใช่ครับ
ถ้าถ้าชอบแบบความเป็นธรรมชาติเลยสดๆเลยก็
ก็ไม่ต้องเคลือบก็ได้ครับเพียงแต่ว่าเราก็ต้องทำความสะอาดพื้นผิว
ไม่ต้องเคลือบ อ่า
ครับให้มันสะอาด ทีนี้กรณีที่เห็นเห็นบางจุดเนี่ยครับมันจะติดเศษ ครับปูนซีเมนต์อย่างเงี้ยครับปูนกาวซีเมนต์อย่างเงี้ยครับจะเห็นอยู่เห็นเนาะ
ครับ ครับ
จะเห็น ดังนั้น การขั้นตอนการจัดเตรียมเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่ตอนปูเสร็จเราจะต้องเช็ด ปูนเช็ดเศษอะไรต่างๆเนี่ยให้มันเรียบร้อยก่อน หรือไม่ก่อนที่จะเคลือบเนี่ย ถ้ามันมีพวกเศษ ปูนกาวซีเมนต์อะไรต่างๆเนี่ยติดติดอยู่กับแผ่นหินอย่างเงี้ย
อืม
เราสามารถใช้กรดเกลือนะครับกรดเกลือภาษาบ้านเราเรียกกรดเกลือครับมีขายตาม ร้านขายวัสดุวัสดุก่อสร้างทั่วไป
อืม
ผสมกับน้ำหนึ่งต่อยี่สิบ
อืม
ชุบ ฟองน้ำครับ
อ่า
ผ้านะครับ
เช็ด
ผ้าสะอาดเช็ดทำความสะอาด
อ๋อ
ทีนี้ พวกฝุ่นพวกอะไรต่างๆพวกคราบปูนอะไรต่างๆมันก็จะหายไปพอแห้งเสร็จเราค่อยลงมือเคลือบเงา
อืม อืมเดี๋ยว
ลูกค้าก็จะได้หินที่มีความสวยงามแล้วก็สะอาด
อืมเดี๋ยวขอดูเสาต้นนี้นะครับ
ครับ เป็นบัวครับบนเป็นบัวแล้วก็มีไฟ
เป็นบัว ไฟโคมไฟ
ครับ โคมไฟครับ
สวยครับก็บ้านสมัยใหม่
ใช่ครับบ้านสมัยใหม่
บ้านสมัยใหม่นิยมที่จะเลือกเลือกเอ่อหินธรรมชาติมาตกแต่ง
ใช่ครับ
ซะส่วนใหญ่
ครับ
นะครับไม่ว่าจะไปที่ไหนขับรถไป
ตอนนี้ก็จะเห็นเยอะครับเรื่องบ้านที่จะตกแต่งด้วยหินธรรมชาติหินกาบหินทรายครับหินอ่อน
อืม
ครับ
ครับอยากให้พี่คมฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านครับท่านที่กำลังคิดหรือว่ากำลังอมองหา หินหรือว่าการตกแต่งบ้านสไตล์ยุคใหม่อะไรเงี้ยครับถึงครับ
ครับ คือถ้าลูกค้าต้องการสอบถามหรือว่าหาข้อมูลครับคือทางร้านของ HINKORAT ของเราตอนนี้พยายามที่จะทำข้อมูลหรือทำคลิปวิดีโอครับให้ความรู้เกี่ยวกับการ แนะนำเรื่องของหิน แบบประเภทของหินรายละเอียดว่าลูกค้าควรจะใช้หินแบบไหนวิธีการแก้ไขปัญหา หน้าเสาควรจะประมาณกี่เซนหรือว่าเลือกใช้หินตัวไหนจะจะเหมาะกับสีบ้านอะไรต่างๆเนี่ย ลูกค้าสามารถเข้าเข้าไปสอบถามหรือว่าเข้ามาแชทหรือจะเข้ามา พูดคุยกับทางร้านได้นะครับยังไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องซื้อก็ได้ครับมาสอบถามข้อมูลเบื้องต้น
ครับ
เราเราสามารถให้ข้อมูลเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจให้ลูกค้าได้ครับ
ครับช่องทางการติดต่อครับ
ช่องการติดต่อก็คือทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก หก ครับแล้วก็ทาง เพจของทางร้านนะครับโรงงานผลิต หินทรายหินกาบหินจิ๊กซอว์หินอ่อนนะครับ จำหน่ายทั่วประเทศนะครับ
ครับ
เข้ามาสอบถามได้แล้วก็มีอีกช่องทางก็เป็นเป็นไลน์ ของทางร้านนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ แอส ไซ หินโคราชภาษาอังกฤษนะครับ แอส ไซ หินโคราชนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือถ้าเป็นข้อมูลช่วยเป็นข้อมูลให้ลูกค้าในการตัดสินใจนะครับอาจจะอยากจะทำบ้าน เข้ามาถามสอบถามได้ก่อนครับเพื่อเป็นข้อมูลแล้วก็อาจจะต้องบางทีอาจจะต้องปรึกษาทางช่างก่อนต้องเวลาในการงานก่อสร้างเนี่ยเตรียมพื้นที่เตรียมเสาเตรียมกำแพงอะไรต่างๆเนี่ยรั้วเนี่ยครับต้องต้องคุยกันเราจะได้รู้ว่าหินของทางร้านเนี่ยมีขนาดมาตรฐานเท่าไรขนาดไซส์เท่าไรบ้าง
อืม อืม ครับ
การเตรียมพื้นที่มันจะได้จบตั้งแต่แรกไม่ได้เกิดปัญหาในตอนซื้อมาแล้วจะต้องกลับไปเปลี่ยนหรือว่า
อืม ครับ
มันเป็นข้อมูลที่เราต้องต้องจัดเตรียมเนาะเราทำบ้านเราเราก็อยากให้บ้านมันสวยเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณพี่คมนะครับมา
ครับ